รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ท่านผู้ชมครับบ่อเลี้ยงปลาของเกษตรกรส่วนใหญ่ มักจะอยู่ในสวนซึ่งห่างไกลจากบ้านพัก ทำให้เสียเวลากับการเดินทางไปให้อาหารปลาอย่างนี้ครับ แต่วันนี้น้องๆจากโรงเรียนเทิงวิทยาคมจังหวัดเชียงราย สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้แล้วครับ
สวัสดีเจ้าหมู่เฮา Invention to the Community จากโรงเรียนเทิงวิทยาคม อำเภอเทิง จังหวัดเจียงไฮ้เจ้า วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อว่า เครื่องให้อาหารปลาระบบพลังงานน้ำหยดโดยอาศัยหลักการโมเมนต์ละคานค่ะ
น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ ดูแล้ววัสดุอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นวัสดุเหลือใช้หาได้ง่ายๆทั้งนั้นเลยครับ อุปกรณ์ทั้งหมดนี้จะถูกนำมาขึ้นโครงตามแบบที่เรากำลังเห็นอยู่นี่แหละครับ แต่เอ๊ะ แล้วเจ้าเครื่องให้อาหารปลาที่ว่านี้เขาทำงานยังไงล่ะครับเนี่ย
ของให้อาหารปลานะครับ เมื่อเราใส่น้ำให้เต็มในถังบรรจุน้ำครับ เปิดระดับน้ำครับ น้ำจะไหลลงมาทางสายน้ำเกลือนะครับ จะมาลงอยู่ในท่อ พี วี ซี เมื่อคานข้างนี้นะครับ มีน้ำหนักมากกว่าคานอีกข้างหนึ่งครับ คานข้างนี้นะครับจะกระดกลง ส่วนคานอีกข้างหนึ่งครับจะกระดกขึ้นทำให้สายเอ็นครับที่มัดติดอยู่กับกลไกปิดเปิดอาหารครับ เปิดทำให้อาหารครับไหลลงจากท่อ แต่เมื่อครับน้ำไหลออกจากท่อ พี วี ซี ครับจนคานข้างนี้ครับมีน้ำหนักเบากว่าคานอีกข้างหนึ่งครับ คานข้างนี้จะกระดกขึ้น ส่วนคานอีกข้างหนึ่งจะกระดกลงครับทำให้กลไกและเครื่องนะครับ กลับมาเป็นแบบเดิมครับ
ใส่ท่อลงไปแล้วนะคะ เอาอาหารปลาใส่ถังค่ะ
ซึ่งการกระดกของคานในแต่ละครั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำและระยะเวลา โดยน้องๆเขาแบ่งเป็นสามสเกล คือสเกลวัดความเร็วน้ำระดับสูงสุด ปานกลาง และระดับต่ำสุด และจากการทดลองนำไปใช้งานจริงแล้ว ปรากฏว่าความเร็วน้ำระดับปานกลางนั้นเหมาะสมที่สุดครับ ซึ่งจะใช้น้ำปริมาตร สามร้อยสี่สิบสาม มิลลิลิตร ทุกๆ หกชั่วโมง ยี่สิบ นาทีคานก็จะกระดกเพื่อเปิดให้อาหารปลา ไหลลงไปยังบ่อเลี้ยงปลา ปลาก็จะได้กินอาหารตรงเวลา โดยที่เกษตรกรไม่ต้องเสียเวลาเสียน้ำมันวิ่งไปวิ่งมาจากบ้านกับบ่อ แหม ประดิษฐ์ได้ก็ไม่ยาก แล้วยังช่วยเกษตรกรได้เยอะเลยทีเดียวล่ะครับ
พอมาติดโอ้รู้สึกสบายเยอะลูกสบายมากเช้าเย็นก็ไม่ต้องมาประหยัดน้ำมันไปเยอะประหยัดแรงงานเราอยากจะไปเกี่ยวข้าวหรือมีแรงจะไปรับจ้างอะไรทางอื่นได้ครับไม่ต้องมาพะวงว่าปลาไม่ได้กินเหยื่อ
ยอดเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม จากแนวคิดเริ่มแรกที่จะช่วยประหยัดเวลาในการให้อาหารปลาของเกษตรกร จนกลายมาเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถส่งเข้าประกวดในโครงการเพื่อเด็กและเยาวชน PTT Youth Camp สองพันสิบเอ็ด กับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน แต่การที่ผลงานจะออกมาได้ดีขนาดนี้ก็เพราะความขยันศึกษาหาความรู้ และที่สำคัญก็คือการสนับสนุนจากโรงเรียนและครูที่ปรึกษาโครงงานนี่ล่ะครับ
ที่ครูสนับสนุนให้กับเขาก็คือเรื่องของใจค่ะ เพราะว่า
ดิษฐ์ที่สามารถสร้างประโยชน์ให้กับชุมชน เกษตรกรเองก็สามารถเรียนรู้และก็ทำได้ง่ายๆครับ
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน